สวัสดีค่ะนายอำเภอมีอะไรให้ช่วยเหรอคะ
ตอนนี้ผมมีคดี ตอนนี้เราไม่สามารถปิดคดีนั้นได้ เดี๋ยวผมจะส่งหลักฐานไปให้พวกคุณภายในไลน์
โอเคค่ะงั้นส่งมาในไลน์ได้เลยค่ะ
สวัสดีคุณนักสืบพอดีว่าผมผ่านทางมาแถวนี้ ขอพูดถึงเรื่องคดีต่อ มีอะไรจะสงสัยไหม
คุณก็เล่าไปสิคดีนั้นเป็นยังไงล่ะ
พอดีว่าคดีมันเกิดเรื่องอย่างนี้น่ะ ที่เกิดเหตุผมได้ส่งลูกน้องของผมเข้าไปตรวจสอบ และพบว่าคุณแม็กได้ทำการฆ่าตัวตายภายในห้องของเขา ซึ่งไม่มีรอยต่อสู้ขัดขืนอะไรเลย แต่ว่าการฆ่าตัวตายของเขานั้นมันดูผิดธรรมชาติผิดปกติไป เรื่องมันก็ทั้งหมดเป็นอย่างเงี้ยนะครับ โอ้ดูเหมือนว่าใกล้เวลาประชุมผมแล้วแหละ ผมขอตัวไปก่อนนะ
อืม
แล้วก็ปืนพวกเนี้ยเวลาใช้ลืมปลด safety ด้วยล่ะ
เฮ้ยนายอำเภอส่งหลักฐานมาแล้วนะ เราลองดูกันก่อนไหม
อืมโจทย์คณิตศาสตร์เหรองั้นเดี๋ยวเรามาช่วยกันแก้ก็ได้นะ
เราจะเห็นได้ว่าสมการ 1 และ 2 เนี่ยเครื่องหมายของ y เนี่ยมีค่าที่ตรงข้ามกันนะคะ เราจะนำสมการที่ 1 นะคะ บวกกับสมการที่ 2 เพื่อกำจัดตัวแปร y ค่ะ เราจะได้เป็นนะคะ x บวก2 2x นะคะ ได้เป็น 3x ค่ะ y นะคะที่เป็นบวกกับลบค่ะ ค่าจะหายไปนะคะ เราจะได้เป็น 3x เท่ากับ 15 ค่ะ 3 นะคะ ย้ายไปฝั่งตรงข้ามค่ะ กลายเป็นหารเป็น 15 ส่วน 3 ค่ะ x นะคะจะเท่ากับ 5 ค่ะ ต่อไปนะคะเพื่อหาค่า y ค่ะ เราจะแทนนะคะ x เท่ากับ 5 ในสมการที่ 1 ค่ะ เราจะได้เป็น 5 ลบ y เท่ากับ 0 นะคะ เราจะทำการนะคะย้ายข้าง y ที่ติดลบค่ะ ได้เป็น 5 เท่ากับ y y เท่ากับ 5 นั่นเองค่ะ จากข้อทั้งหมดนะคะ เราจะเห็นว่าเลขห้องของเราที่ต้องการเนี่ยคือเป็นเลขของ x ที่คูณกับ y นะคะ 5 คูณกับ 5 ได้เป็น 25 ค่ะ คำตอบคือ ห้องที่ 25 ค่ะ
เลขห้องที่15เหรอ
ในเมืองนี้เลขห้อง25มันก็มีแค่ในอำเภอกับห้องเรานะ
แต่ในเมื่อมันเป็นหลักฐานที่นายอำเภอส่งมา คนร้ายก็น่าจะอยู่ในกลุ่มของพวกเรางี้เหรอ
เฮ้ยแต่มันยังมีหลักฐานที่นายอำเภอส่งมาอีกชิ้นหนึ่งอะลองดูก่อนไหม
อืมงั้นเดี๋ยวเราลองมาแก้กันก่อนเถอะ
จะเห็นได้ว่าสมการที่ 1 และ 2 เนี่ย จากสมการที่ 1 ตัว x นะคะมีเครื่องหมายลบจากสมการที่ 2 นะคะเป็นเครื่องหมายบวก เครื่องหมายที่ตรงข้ามกันนะคะ เราจะนำสมการที่ 1 บวกกับสมการที่ 2 เพื่อกำจัดตัวแปร x ค่ะ ลบ x บวก x นะคะ x ก็จะหายไปค่ะ y บวก y ได้เป็น 2y นะคะ3บวกกับ 11 ได้เป็น 14 ค่ะ 2 นะคะที่คูณกับ y ค่ะย้ายข้างนะคะ กลายเป็นตัวหารค่ะ ได้เป็น 14 ส่วน 2 ค่ะ y นะคะตัดกันค่ะ 2 7 ได้ 14 นะคะ y ได้เป็น 7 ค่ะ ต่อไปนะคะเราจะแทนค่า y ในสมการที่ 2 ค่ะ เราจะได้เป็น x บวก 7 เท่ากับ 11 นะคะ 7 นะคะที่บวกอยู่ย้ายไปค่ะกลายเป็นลบได้เป็น 11 ลบ 7 ค่ะ x ได้เป็น 4 ค่ะ จากคำใบ้ของเราที่ได้นะคะ เป็นคำว่าสัตว์ค่ะ ได้เป็น c เท่ากับ xy นะคะ คาดว่าจะนำตัวอักษรตัวเลขมาเรียงกันนะคะ เราจะได้เป็น c เท่ากับ 47 ค่ะ
อืม ได้คำตอบเป็นคำว่า c เท่ากับ47 ถ้าจะพูดในภาษาสัตว์ เนี่ย มันก็จะได้คำว่า cat นะ
อืมเลขที่ห้อง15มันก็มีแค่ในอำเภอกับพวกเราในอำเภอเขาคงจะไม่ชอบแมวหรอกเพราะเขาแพ้ขนสัตว์ แต่ถ้าว่าเป็นแมวอ่ะมันก็มีแค่เธอเท่านั้นแหละพิมพ์
เดี๋ยวดิจะมาตัดสินด้วยเหตุผลแค่นี้เหรอคำตอบมันก็ดูเป็นไปได้หลายทางวะ
มันก็มีแค่แกเท่านั้นแหละพิมพ์จะให้ฉันคิดยังไงมันก็มีแค่แกอ่ะ